คำเตือน คลิปที่ท่านดูต่อไปนี้ เนื้อหาของเกมมีความรุนแรง เด็กๆที่รับชมอยู่ควรให้ผู้ปกครองให้คำแนะนำ และผู้ชมควรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้เราก็มารีวิวปืน Gold PSG-1 นะ หรือสไนทองนี่เองนะ สไน PSG-1 ทอง ก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลคร่าวๆของปืนนี้กันเลยนะครับว่ามันมีคุณสมบัติยังไงเนาะ มาฮะ เราก็อยู่ในหน้าคลังอาวุธเนาะ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของปืนนี้กันเลยดีกว่าว่ามันมีคุณสมบัติยังไงเนาะ เรามาดูกันเลยครับ ก็จำนวนกระสุนอยู่แม็กหนึ่งอยู่ที่ห้าลูกนะครับ กระสุนทั้งหมดมีสามสิบลูก power อยู่ที่สิบนะครับ accuracy อยู่ที่สิบ accuracy นี่หมายถึงความแม่นยำนะของปืน แรงดีดกลับนะครับอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ แปด นะครับ การลั่นกระสุนศูนย์นะ ก็ปืนนี้นะครับ ก็เป็นปืนที่จะว่าแรไหมก็คือแรเลยนะ แรมากๆ ซึ่งเราจะได้ปืนนี้ก็ต่อเมื่อเราต้องทำการแข่งขัน SF Champion Tournament นะ หรือว่าการแข่งขันระดับประเทศนั่นเองนะ ซึ่งรางวัลก็เราก็สามารถปืนได้ปืนนี้มานะครับ ถ้าได้ที่หนึ่งของประเทศไทยนะ เราก็จะได้ปืนนี้มา ส่วนอีกกรณีหนึ่งคือในปืนปืนนี้นะครับ ใน ไอ ดี ของคนใดคนหนึ่งครับ ที่เขามีอยู่ เขานำมาขาย ก็ ไอ ดี นั้นก็จะมีราคาสูงขึ้นไปด้วยนะครับ ถ้ามีปืนนี้อยู่ หรือว่าปืนทองชนิดอื่นๆเนาะ อย่างเช่น เอ็ม โฟร์ เอ วัน หรือ เอฟ เอ็น แต่ในที่นี้ ในที่นี้นะครับ ก็ปัจจุบันนี้ราคาของปืนทองที่แพงที่สุดก็น่าจะเป็น เอฟ เอ็น แล้วล่ะ เพราะว่าได้ยากมากนะครับ ส่วนปืนนี้ถ้าขายดีข้างนอกนะครับ ถ้าติดตัวมาก็ถ้าผมเฉลี่ยดูนะ ก็ราคาประมาณ สามพัน บาทขึ้นไปเนาะ แล้วแต่ผู้ขาย แต่ส่วนใหญ่ก็ราคาสูงอยู่ แต่ถ้าเป็นกระบอกเพียวๆก็น่าจะแพง แพงมากเลยนะ น่าจะ ห้าพัน หกพัน ถึงอยู่มั้ง อาจบางทีอาจจะถึงหมื่นอยู่ ผมก็ไม่ทราบราคาที่แน่ชัดเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในโหมด Single Sniper กันเลยนะครับ มาฮะ เราก็อยู่ในโหมด Single Sniper นะครับ ที่หนึ่งอยู่ที่แปด อยู่ที่เก้าแล้วนะ เก้าตัวละ เขาเพิ่งยิงได้เมื่อกี้ สิบตัวละ ก็ผมขอพูดก่อนเลยกันว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ถนัด sniper นะ เพราะผมไม่ได้เล่น snipe มาตั้งแต่แรกแล้ว ยิงได้ยิงไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ลมเนี่ย ไอตัวเนี้ย <laughs> ห้องปิงด้วยนะ ร้อยห้าสิบหก ก็ถือว่ามารีวิวปืนนี้แล้วกันเนาะ เราได้มาฟรีวันหนึ่ง เก็บเป็นหนึ่งอะ ผมอาจจะยิงลมนะ ปืนนี้ผมไม่ค่อยไม่ถนัดเลย เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเล่นสไน มาฮะ เพลงนี้เก็บไปสาม โอ้ โดนข้างฮะ ที่หนึ่งเขาสิบสองตัวนะ โอ้โห โดนเลย ผมยิงลมอ่ะ คือสไนนี่ผมไม่ถนัดอยู่แล้ว ยิงไหม ยิงได้ไหมก็ยิงพอได้ แต่คือแบบ ไม่ได้คมอ่ะ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นกลเป็นหลักนะ พวก เอฟ เอ็น เอ็ม โฟร์ เงี้ย เวลาลงคลิป โห ลมเลย <laughs> สกอร์แล้วก็ได้ประมาณนี้แหละ ถือว่ามารีวิวให้ดูนะ ปืนเป็นยังไง ใครมีเทคนิคเล่น sniper ก็ guideline ผมได้นะ ว่าเล่นยังไงเนาะ โอ้ โดด ไม่ไป โอ้โห ลม <laughs> โอ้โห สภาพ มันอาจผมอาจจะยิงไม่ดุเหมือนพวกกลนะ ที่หนึ่งเอาสิบหกตัวนะ ตอนนี้ ผมเป็นคนควิกช้าด้วยแหละ ควิกซูมช้า เอามีดฟันมัน เอามีดฟันมัน โอ้โห ห้องปิงอะเนี่ย โอ้โห โดนไก่ยิงอะ มา ผมจะลองตั้งใจเล่นละ <laughs> ผมไม่คมจริงๆนะสไนยอมรับเลย เนี่ยครับ <laughs> ก็ตามอย่างที่เห็นแหละ ผมไม่คม ต้องฝึกกันเยอะเลยอะ sniper อะ โอ้ โดดไม่ไปอะ โดดไม่ค่อยไป แคบมาอีก โอ้โห ตัวติดกันละ เราสกอร์ที่สิบสองสิบนะ เนี่ย ผมก็เล่นได้ประมาณนี้แหละ สไน อ่า ตาย timing ไม่ดีนะ ตรงนี้ ใครสไนคมๆมาสอนผมหน่อยนะ เล่น โหโดนหลังยิง ปืนมันก็สวยดีนะผมว่า แล้วก็แรด้วย ได้ยากมากเลยนะปืนเนี่ย โอ้โห โดนขาสองเม็ด โอ้โห โดนตัว นี่ซากละ เฮ้ย ไม่ตาย โอ้โห ฟันมันสองทียิง มันต้องตายนะ ห้องมันปิงอะ โอเคฮะ ห้องนี้จบไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งกันเนาะ มา เราก็ไปอยู่อีกห้องหนึ่งกันเนาะ โอ้โห ลม <laughs> ผมบอกแล้วว่าสไนผมไม่แม่นจริงๆ ยอมเลย <coughs> ใครที่บอกว่าผมตึงๆสไนอะ โอ้ ขอผ่านอะ เล่นได้แค่กลนะ ห้องนี้คนน้อยนะ อยู่ไหนกันหมดเนี่ย โอ้ โดนเลย <laughs> ยิงยิงใครไม่ได้เลย โอเคฮะ สวย ช็อตนี้ ยิงฟรีมั้งเนี่ย หน้าผมเจอฮะ โอ้โห เขาดากุนอฟเจนสองอะ เขาต้องลั่นไวกว่าเราอยู่ละ นั่นซากผมอะยังไม่ตายเลย โอ้โห โดนหลังอีก มาเราจะลองตั้งใจเล่นนะ ผมก็ไม่คมหรอก ผมควิกช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอีก น่าเจอฮะ เฮ้ย โอเคฮะ ตายฮะ โอ้โห โดนหลัง ใครอยากได้ปืนนี้ก็ไปหากันมานะครับ มันก็ยากหายากอยู่นะปืนนี้ โอ้ลม ผมเล่นสไนผมเป็นคนมือไม่นิ่งอ่ะ มันก็เลยเล่นยากอยู่ คนเล่นสไนต้องไวแล้วก็มือนิ่งนะ เนี่ยลมแบบเห็นได้ชัด <laughs> ยิงเขาได้เม็ดเดียว เขาชุดถึกด้วยนะ แต่สมัยก่อนใครมีปืนนี้ถือว่า โอ้โห คุณสุดยอดละ เต็มหัว โอ้โห ติดกันอีก เราสกอร์อยู่ที่สิบแปดนะ ผมก็เล่นเอาเท่าที่ผมยิงได้นะเนาะ แตกครับ โอ้โห แลกกันไป เราสกอร์นำอยู่ที่สิบสองเก้านะ โอ้โห ซากสอง เออ เกือบไม่ได้ โห จังหวะ ดากุนอฟนะ โดนดากุนอฟกินหนึ่งไป มีคนฟรีอะ โอ้โห เกือบตาย ชักแม็กก่อนนะ โห หลังมาอีก ติด <laughs> โอ้โห ติดเสา หลังผมตัวหนึ่งอะ แค่นั้นได้เฉยเลย โอ้โห โดนไกลยิงอะ จากคอมยิง มุมเราไม่ค่อยดีอะเมื่อกี้เนี่ย มุมเสียเปรียบ โอ้ เกิดอย่างงี้ ทามมิ่งด้วย โอเคฮะ ได้อยู่ โอ้โห ลมโคตรๆ ใครเล่นสไนเก่งสอนผมหน่อยนะ ว่าต้องเล่นอะไรยังไง เนี่ย ยิงไม่ตายด้วย เต็มเต็มตัวแล้วแหละ ได้หนึ่งอะ เหมือนเขาอยู่ในโกป่ะ โอ้โห โดน เอส วี ยิงนะ ที่หนึ่งเขายี่สิบสองตัวนะ เราได้สกอร์อยู่ที่สิบเก้า ตายสิบห้านะ โอ้โห โดนเลย ทำมิ่งไม่ค่อยดีนะจุดนี้ บางทีเขาเดินเข้ามาก็โดนเลย โหโดนข้างยิง แต่ถ้าเรื่องกลไว้ใจผมได้นะกลสไนนี่ไม่ได้ยอมเลย ยอมรับว่าเป็นคนไม่ถนัด sniper ผมต้องฝึกอีกเยอะเลยอะสไนอะ สมัยก่อนผมเล่นบ่อยนะ single snipe แต่พอหลังๆมามันไม่ได้จับ มันก็จะอาจจะช้าบ้าง <coughs> reflex มันช้า
Double kill. Multi kill.
โอเคฮะช็อตนี้สวยฮะเก็บสาม โอ้โหโดนหลังยิง เรานำมาสิบยี่ห้าตัวนะ เล่นอันนี้ไม่ไม่ผมไม่กล้าถึงสามสิบหรอก เท่าที่เราได้เนาะ ยอมรับว่าไม่คมอ่ะ
Headshot. Headshot.
ได้มาอีกหนึ่ง ยังไม่ชักแม็กเลยนะ โอ้โห โอเคฮะ ห้องนี้จบไปแล้วนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ See you again ครับผม